สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับห้องเรียนคณิตศาสตร์ บายครูเก้น นางสาวพนิภา พานิช โรงเรียนประชารัฐบำรุง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา นนทบุรีเขต 2 ค่ะ เด็กๆ คะ เรื่องแรกที่เราจะเรียนของหน่วยที่ 8 นี้ คือเรื่องจำแนกรูปเรขาคณิต 2 มิติ และรูปเรขาคณิต 3 มิติค่ะ เอาละค่ะ เด็กๆ เรามาดูรูปเรขาคณิต 2 มิติกันนะคะ รูปเรขาคณิต 2 มิติ ก็คือรูปเรขาคณิตที่แสดงด้านกว้างและความยาวของรูปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยนะคะ เรามาดูตัวอย่างรูปเรขาคณิต 2 มิติกันค่ะ รูปแรกนะคะเด็กๆ รูปสามเหลี่ยมค่ะ รูปต่อมา รูปสี่เหลี่ยม รูปสีส้มๆที่เด็กๆเห็น รูปห้าเหลี่ยมค่ะ ตามด้วยรูปหกเหลี่ยม และรูปสุดท้าย รูปวงกลมค่ะเด็กๆ เรามาดูรูปสามเหลี่ยมกันค่ะ รูปสามเหลี่ยมก็คือรูปปิดที่มีด้าน3ด้าน มีมุม3มุมค่ะ รูปสี่เหลี่ยม คือรูปที่มีด้าน4ด้านและมุม4มุมค่ะ ยกตัวอย่างเช่น รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ต่อมามาดูรูปห้าเหลี่ยมนะคะ รูปห้าเหลี่ยมก็มี5ด้านและ5มุมเช่นกันค่ะ รูปหกเหลี่ยม คือรูปเลขาคณิต2มิติที่มี6ด้านและ6มุมเช่นกันค่ะ รูปสุดท้ายคือรูปวงกลม รูปวงกลมคือรูปปิดที่ไม่มีมุมค่ะ เรามาดูรูปเลขาคณิต3มิติกันค่ะ รูปที่มีลักษณะเป็น3มิติ มีด้านยาว ด้านกว้าง และด้านสูง เรามาดูรูปเลขาคณิต3มิติกันค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง รูปแรก รูปทรงกลม รูปที่2 รูปปริซึม รูปต่อมา กรวย รูปที่4 ทรงกระบอก และรูปสุดท้าย พีระมิด รูปทรงกลม เป็นรูปเลขาคณิตที่มีผิวโค้งเรียบ และจุดทุกจุดบนผิวโค้ง อยู่ห่างจากจุดคงที่จุดหนึ่ง เป็นระยะที่เท่ากัน จุดคงที่นั้นเรียกว่าจุดศูนย์กลางของทรงกลม ทรงกระบอก คือรูปเลขาคณิต3มิติที่มีฐานทั้งสองเป็นรูปวงกลมที่เท่ากันทุกประการ และอยู่บนระนาบที่ขนานกัน กรวย คือรูปเลขาคณิต3มิติที่มีฐานเป็นวงกลม แต่มียอดแหลมที่ไม่อยู่บนระนาบเดียวกันกับฐาน พีระมิด คือรูปเลขาคณิต3มิติที่มีฐานเป็นรูปเหลี่ยมใดๆ แต่มียอดแหลมที่ไม่อยู่บนระนาบเดียวกับฐาน และหน้าทุกหน้าเป็นรูปสามเหลี่ยมที่มีจุดยอดร่วมกันที่ยอดแหลมนั้น ยกตัวอย่าง พีระมิดฐานสี่เหลี่ยม พีระมิดฐานห้าเหลี่ยม ปริซึม คือรูปเลขาคณิต3มิติที่มีฐานทั้งสองเป็นรูปเหลี่ยมที่เท่ากันทุกประการ ฐานทั้งสองอยู่คนละระนาบที่ขนานกัน และด้านข้างแต่ละด้านเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน การเรียกชื่อปริซึมจะเรียกตามฐานของปริซึม เช่น ปริซึมสามเหลี่ยม จะมีฐานเป็นรูปสามเหลี่ยม ปริซึมสี่เหลี่ยม หรือทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ปริซึมหกเหลี่ยม เอาละค่ะ เราเรียนจบกันแล้วนะคะ การจำแนกรูปเรขาคณิต2มิติและ3มิติ สรุปนะคะ รูปเรขาคณิต2มิติ ก็คือรูปที่มีด้านกว้างและด้านยาว สรุปสั้นๆเลยนะคะ และรูปเรขาคณิต3มิติก็จะมีด้านกว้าง ด้านยาว และก็ความสูงหรือว่าความลึกความหนานั่นเอง คุณครูจะให้เด็กๆพิจารณารูปเปรียบเทียบ แล้วเดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดกันค่ะ เอาละค่ะ มาถึงช่วงท้ายของบทเรียนแล้วนะคะ คือกิจกรรมลองทำดู คุณครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด 3 ข้อด้วยกัน ให้นักเรียนดูรูปที่คุณครูให้ดูนะคะ แล้วให้นักเรียนตอบคำถามว่า รูป ต่อไปนี้เป็นรูปเรขาคณิต2มิติ หรือรูปเรขาคณิต3มิติค่ะ มาดูข้อแรกกันเลยค่ะ ได้เวลาแล้วนะคะ เด็กๆคิดว่ารูปที่นักเรียนเห็นเป็นรูปเรขาคณิต2มิติ หรือ3มิติคะ ใช่แล้วค่ะ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ รูปที่เห็นเป็นรูปเรขาคณิต3มิติค่ะ มีชื่อว่าทรงกระบอก เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เราไปต่อข้อที่2กันเลยนะคะ มาต่อข้อที่2กันนะคะ เด็กๆดูรูปเลยค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ เด็กๆคิดว่าข้อ2นี้เป็นรูปเรขาคณิต2มิติหรือ3มิติคะ เฉลยแล้วนะคะ โอเคค่ะ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ รูปนี้เป็นรูปเรขาคณิต2มิติค่ะ ที่มีชื่อว่ารูปแปดเหลี่ยม เรามาถึงข้อที่3กันแล้วค่ะ ข้อสุดท้าย เด็กๆพิจารณาดูรูปเลยค่ะ เอาละค่ะ คุณครูรู้ว่าเด็กๆได้คำตอบกันแล้วใช่ไหมคะ คุณครูจะเฉลยแล้วนะคะ รูปที่นักเรียนเห็นนี้คือ รูปกรวย เป็นรูปเลขาคณิต3มิติ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ วันนี้เด็กๆมีความรู้เรื่องรูปเลขาคณิต2มิติและ3มิติ เด็กๆสามารถจำแนกแยกได้แล้วใช่ไหมคะ ถ้างั้นวันนี้ครูเก้นต้องจบบทเรียนไว้แค่นี้ เดี๋ยวเรามาเจอกันใน EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ